สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาเจอกับน้าเดชอีก วันนี้ก็น้าเดชก็จะมาคุยมาพูดข่าวถึง เรื่อง ที่วันนี้วันนี้นะวันนี้หมอปลา หมอปลาได้เดินทางไปที่กกอก หมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้า แล้วก็พี่ฮู้ด้วยพี่ฮู้เดินทางไปที่กกอก ไอ้นี้ก็ไม่รู้ว่าเขา เขาคุยกันยังไงเรื่องที่ว่าอาจจะเป็นการเรื่องท้ากันให้ไปกกอกก็บอกภายในห้าวันนี้เลย เออเห็นเขาว่างั้นนะ ไอ้นี่น้าเดชก็อาจจะตกข่าวไปนิดนึงทีนี้หมอปลาก็ไปแล้ว พอหมอปลาไป น่าจะไม่มี น่าจะเขาเรียกว่า มันมันมันหลอนอะ <laughs> คือไม่มีไม่มีคนที่ที่ลานพญานาคแต่ว่านั่นนะแต่บริเวณบ้าน บ้านของลุงอะ มันไม่มีคนอะแต่ก็ไม่รู้ว่าหมอปลาแกแกไปทำอะไรยังไงก็ไม่รู้นะไอ้นี่น่าเด็ดตกข่าวจริงวันนี้ก็มาคุยว่าวันนี้ข่าวว่าหมอปลาไป <laughs> พอหมอปลาไป โอ้เห็นว่าลุงกับป้าแตนไปเลยไม่อยู่เลยตั้งครอบครัวไปกันตั้งยูทูบเบอร์เห็นว่าไปที่ อ่าจังหวัดอะไรอะไป ไปไม่อยู่เลยอำนาจเจริญเห็นว่าไป ไปวัดที่ไหนไม่รู้เป็นวัดหรือไปทำอะไรสักอย่าง เนี่ยพอ เขาเห็นว่าเขามาเจอเลยนี่นะเด็ดมามามาคุยมาพูดเลยว่าเขาพอเขาจะมาเนี่ยไปเลยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งพอหมอปลาไปเหมือนกับว่าไม่กล้าไม่กล้าจะเจอไม่กล้าพบหน้า แล้วไม่มีคนหนึ่ง มีคนไอ้ขาสั้น ไอ้ขาสั้นพี่อุ้พี่อุ้เรียก พี่อุ้เรียกไอ้ขาสั้น หนีเหมือนกันไปเหมือนกันไม่อยู่ดูที ไอ้ขาสั้น พอเขามาจริงๆไงไม่อยู่ทำไมไม่อยู่ไปเจอหน้าเขาไอ้ขาสั้น ดีแต่ในโซเชียล เวลาว่าเขาทำไมว่ากัน นู่นนี่นั้นว่ากันแบบ ดังๆไง คือไม่อยากจะว่าแล้ว ไอ้ขาสั้นก็ไปเลยไปหางตัวรู้ไปไหนเดี๋ยววังไอเดียโควิดโควิดเยอะแยะเนี่ยกลับไปกรุงเทพโดน กักตัว หรืออยู่นี่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ เห็นว่าอยู่กันที่ในกกอกเนี่ย แหม ออกหน้าออกตากันยังพอหมอปลาไป หายกันหมดเลย พอหมอปลาไปนี่เหมือนกับว่า หายกันเลยไม่ไม่ไม่ใครกล้าที่จะ มาอยู่ รับหน้ากันบ้างต้องอยู่รับหน้ากันบ้างเลยแขก ไปอยาก บ้านไกลเมืองไกลอยู่รับหน้ากันบ้าง ไม่กล้าเลยพอรู้ว่าหมอปลาไป หายกันหมดเลยไปกันหมดเลยไปกันตั้งแต่เช้าเห็นว่า ทางบ้านลุงเราก็ไปกันตั้งแต่เช้าไปกันทั้งครอบครัว ฝั่งนี้ก็เห็นปิวบอกว่า แต่ขาสั้นก็หนีเตลิดเปิดเปิงไม่รู้ไปไหน <laughs> รู้ว่านี่เออ ดีไม่ดีดูดูกันตรงนี้ไอ้ขาสั้น ทำไมไม่กล้าเผชิญหน้าเนี่ยปิวไปแล้ว <laughs> ปิวไปแล้ว มึงก็หนีอ่ะเออหนีไปไหนไม่ต้องหนีเราเราไม่ได้ผิดอะไร ไม่ต้องหนีไม่เอาใครไปไหนมาไหนเราก็อยู่เออไม่ต้องหนีเผชิญหน้ากันเลยหนีทำไมหนีทำไมไม่มีความผิดอะไรทำไมต้องหนีด้วยเนี่ยทำไมทำไมต้องหนีด้วย เออไม่ต้องหนี คนจริงอ่ะไม่ต้องหนีเออไม่ต้องหนีครับ อยู่ ไปเจอหน้ากันบ้างกลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไรอ่ะขาสั้นกลัวอะไร หมอปลาก็ เป็น เป็นคนหล่อเราน่าจะเจอหมอปลาซะหน่อยนะเออเดี๋ยวเจอหมอปลาซะหน่อยเจอพี่อุ๊ซะหน่อยเออพอรู้หมอปลามา พี่อุ๊อะไรมาคุณน้ำฟ้าก็มาหนีกันหมดเลยไม่อยู่เลยเออ มันเป็นยังไงกันแล้วเนี่ยหนีกันหมดเลย นี่ณเดชน์ก็เอาข่าวคราวนี้มากวากัน นี่ถ้า หมอปลามาหาณเดชน์ณเดชน์บอกเลยณเดชน์ไม่หนีหรอก <laughs> เดชน์ต้อนรับเลย อยากจะเจอหมอปลาอยู่เหมือนกัน เออ แล้วหนีทำไม คนดังก็ไปหา อย่าหนีเนี่ยเห็นไหม ขาสั้นไปเลยหนีเลยพี่ว่าไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่รู้กลัวอะไรเออนี่เรื่องของหมอปลาไปที่กกอกนะไปกกอก ท่าน พระมหาไพวันไปด้วยบอกไม่รู้น่าจะไปด้วยน่าเห็นว่าเห็นว่าอย่างนั้นนะข่าวก็เขาว่ากันอย่างนั้น เอาว่ากันไปเนี่ยก็ข่าวหนึ่งเรื่องของ อ่าพี่หมอปลา เนี่ยเขาไปกกอกไม่รู้ไม่รู้ไปบ้านใครหรือไปเยี่ยมใครนะ <laughs> แต่ฝั่งโน้นน่าจะตกอกตกใจ ไปเลย <laughs> ไปกันตั้งแต่เช้า ไอ้ขาสั้นก็อยู่ไม่ได้ ก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันก็ว่ากันตรงนั้น นี่ก็ข่าวเรื่องของหมอปลาไปกกอกนะไปกกอก อ่า มาดูอีกข่าวหนึ่งอีกข่าวหนึ่ง เป็นข่าว <coughs> ของ พญานาค น่าจะพญานาคออกฤทธิ์เอ้ณเดชน์ณเดชน์ประธานโทษ <laughs> เนี่ยเดชพูดพูดไม่ค่อยชัดกันที่ออกเป็นตรงแดงหล่นกันหมดเลย อ่าเรื่องของพญานาค พญานาคออกฤทธิ์เนี่ยครับพญานาคออกฤทธิ์นะครับ วันนี้วันสองวันนี้ออกฤทธิ์แล้วเอาฤทธิ์พญานาคเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ฤทธิ์พญานาคออกในเป็นยังไงนี่ข่าวว่า ดินตรงที่สร้างพญานาคทรุดครับ ทรุดเลยครับตอนนี้ทรุดเลยครับ ไม่ใช่ภาพเอามาตัดเอามาต่อนะครับนี่ทรุดจริงๆครับ นี่เขายืนยันเลยว่าตอนสร้างเนี่ยนะเขายืนยันเลยว่าต่อให้แผ่นดินไหวยังไงก็ ไม่ทรุดครับไม่ทรุด แต่นี่ทรุดเลยครับ นี่ไม่รู้ว่า ข่าวดีหรือข่าวร้าย นะไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้าย ณเดชน์บอกแล้ว มันต้อง พญานาคออกฤทธิ์แน่ๆนี่คือฤทธิ์พญานาคแล้วเนี่ยเออฤทธิ์พญานาคเห็นไหม ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนเออ ดินทรุดแล้ว ต้องทำอย่าให้ทรุด ทำอย่าให้ทรุดที่เอาเข้ามาอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ แล้วดินพอถมปุ๊บ ไปสร้างปั๊บ แล้วมันจะอยู่ได้ยังไง หลักง่ายๆดินน่ะ เวลาเข้ามาถมมันต้องโรสักอย่างน้อยเอาน้ำราดไปภาษาบ้านเราเรียกเอาน้ำราด เอาน้ำราดไปก่อน หรือไม่ก็รอให้ฝนตก วันนี้วันนี้พูดภาษาใต้ซะหน่อย ฟังถูกไม่ถูกไม่รู้เดี๋ยวน้าเดชเสริมไม่ฟังกับ เอฟ ซี ที่ที่ว่าอยู่คนละภาคกันน้าเดชนะ เอาน้ำราด แต่ถ้าเอาน้ำราดนั้น มันใจน้ำเยอะมันต้องต้องรอ รอหน้าฝนให้ฝนตกถึงดินมันจะสุดมันจะแน่นไง เราต้องรอหน้าฝน พอดินมาถมปั๊บใช่ไหม ต้องรอหน้าฝน ให้ฝนมันตกน้ำก็จะซึม ดินให้ดินมัน มันแน่นขึ้น แล้วมันจะไม่มีปัญหาแล้วต้องตอก เสาเข็ม ต้องตอกเสาเข็มด้วยเพราะว่าคุณไม่ตอกเสาเข็มใช่ไหมคุณมีวิศวะไหม คุณมีวิศวะไหม ต้องมีคนมาคำนวณว่าน้ำหนักของเวลาเขาสร้างพญานาคใช่ไหมหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ ต้องคำนวณว่าน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักปูน ปูนเหล็กอะไรที่ที่เราทำขึ้นเป็นตัวเป็นตนเสร็จเรียบร้อยน้ำหนักเท่าไหร่ ดินตรงนั้นรับได้ไหม ที่วาง วางเตาหม้อลงไปแล้วมันรับได้ไหมมันมันจะทรุดไหมดินตรงนั้นไม่ทรุดเห็นไหม ทรุดแล้ว ทรุดแล้วพี่น้อง เห็นไหมว่าทรุดแล้ว เอา ช่วยออกมาช่วยกันหน่อยทางฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งที่ ยกมือไหว้กันน่ะณเดชน์ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ว่างมงายแล้วไม่ไม่ไม่ว่าแล้ว เพราะว่าเราจะไม่ ไม่ไป <laughs> คือเรื่องมันอย่างนี้เราจะไปทับถมกันไม่ได้ ไม่ไม่ไม่นั้นแหละแต่ว่าเอาทำไมออกมาพูดดิ ออกมาพูดเลยว่าเนี่ยเป็นเป็นเพราะอะไรเป็นพญานาคออกฤทธิ์แล้วหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าความโชคร้ายความโชคดีก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จะจะคุยกันแหละ จะคุยจะพูดอ่าวันก่อนนี่ท้องฟ้าฝนตกมันออกสีแดงสี สีเหลืองหน่อยๆโอ้ยพญานาคโอ้ยเนี่ยยกมือกันท่วมหัวท่วมตัว โอ้ยปู่มาแล้ว อิทธิฤทธิ์ปู่ตัว ไปขโมยแสงพระอาทิตย์ที่เขา ส่องลงมา ลงมามันเป็นแสงพระอาทิตย์ที่ส่องแสงถูกไหมแล้วก็ส่องลงมาคล้ายๆว่าเอ้ยไอ้นี่ไปขโมย ไปขโมยแสงพระอาทิตย์หาว่าเป็นแสงของพญานาค พญานาคออกฤทธิ์ พญานาคนี่ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมวันก่อนนี่วันก่อนก็ได้นี่ไม่กี่วันไหนนะก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน แต่วันนี้เห็นไหมทรุดแล้ว แล้วออกวันนั้นพูดก่อนนั้นเขาก็พูดนะ นะเนก็ออกมาพูด ต่อให้เป็นดินไหวก็ไม่ทรุด เนี่ยตอนนี้ทรุดแล้วนี่เขาเป็นห่วงกันนี่ว่าจะระวังอย่าเข้าใกล้อย่างนี้ อย่าให้เด็กๆเข้าใกล้นะ บอกบอกเตือนๆด้วยเดี๋ยวเพราะช่วงนี้ฝนตกหนัก ฝนตกหนักรู้ยังไงอยู่ถ้าเกิดถล่มขึ้นมายุ่งเลยเนี่ย ถ้าถล่มขึ้นมาก็คือมันไม่ต้องทุบ ส่วนที่ดีคือไม่ต้องทุบ อ่าไม่ต้องทุบแล้ว อ่า แต่ถ้าว่าถล่มลงมาโดนคนโดนอะไรนี่มันมันอันตรายนะ พญานาคก็ไม่รู้เรื่องนะพญานาคก็ไม่รู้เรื่อง มันเราเราต้องเป็นคนสร้างเราต้องกันอะไรก็ไว้ไว้ก่อนให้การสร้างเนี่ยเราต้องกันไว้ อย่าให้ น้ำหนักของเขามากจนว่ารับไม่ได้มันต้องมีวิศวะไปคำนวณอ่ะ เออตอนตอนที่คุณสร้างคุณมีวิศวะไหมอ่ะเนี่ยที่ทางการเขาไม่ทำไม่สร้างเลยมันต้องมีวิศวะ น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ต้องมีคำนวณใช้ปูนเท่าไหร่ก็ต้องคำนวณก็ต้องต้องรู้ดินอะไรนี่เห็นนะทรุดพอทรุดแล้วนี้หา หาใครรับผิดชอบได้นี่ไม่รู้ไม่มีคนรับออกมารับผิดชอบถูกไหม เออแล้วทีนี้ก็ไม่รู้โทษใครนะเดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนเดี๋ยว ดูไปก่อน เออเห็นไหม เป็นไปได้ ศักดิ์สิทธิ์ไหมอ่ะเนี่ยเอาไปไปเลยไปคุณใครว่าศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้เลยโอ้อย่าขออย่าให้ทรุดขออย่านู่นนี่ที่มันทรุดแล้วไว้เมื่อคืนมันออกมาโดยอัตโนมัติเลยเอาว่ากันไปนะไปกราบไหว้กันเลยลองดูที่ ลองดูที่ ปาริจิต จัดจัดการให้ไหมเรื่องนี้เรื่องอธิษฐาน เพราะหลายคนเห็นว่าเขาอธิษฐานเหมือนกันว่าเสื้อผ้าหายอธิษฐานกับ พญานาคเห็นเขาว่าหาเจอเอ้าพอหาเจอเสร็จก็เขาลืมตากไว้หลังบ้านโอ้ย เป็นไปได้ไงที่มาจากไหนข่าวนี้ มาจากเอสโซหรือเปล่า ตากไว้หลังบ้านดูที ไม่เป็นไปได้คุณโนนะ ปูปูปริจิตนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงหมด เสื้อผ้าหายจะออกมารำเนี่ย ไม่รู้ไปตรงไหน ต้องไปทำมา เห็นว่าไปพบมาหลังบ้านเอ้าลืมเหมือนนึกขึ้นได้ไปตากไว้หลังบ้านดูที โอ้แล้วบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์นะก็แล้วแต่เอาเอาตามเอาเอาที่บายใจ เอาที่บายใจนะเออเอาที่บายใจตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าก็ว่าใบนี้ทรุดแล้วเห็นว่าทรุดแล้วภาพมาถ่ายอู้น่ากลัวน่ากลัวมากอย่าเข้าไปใกล้นะเด็กๆหนูๆอะไรเนี่ยอย่าให้เด็กเข้าไปใกล้นะ อ่า ทรุดแล้วตอนนี้ เนี่ยบอกว่า ไม่เป็นไรตอนสร้างนี่ทุบปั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 บผมก็มาตรวจโอ้ไม่เป็นไรแข็งแรงอย่างนู้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเป็นไง แข็งแรงวันนี้อายา ทรุดแล้วฝนตกหนักฝั่งนู้นน่าจะฝนตกหนัก ติดติดกันหลายวัน แล้วดินก็ถมใหม่ๆ ก็ถมใหม่ๆไม่ได้นั้นอะไรเลย เลยทรุดเขาแสดงว่าเขาเขาไม่รู้ว่าดินที่ เขาไม่มีความรู้หรือเปล่าไม่รู้นะน้าเดชไม่ได้ไม่ได้ว่านะเพราะว่าดินที่ถม รถเอารถมาถมใหม่ๆมันต้องให้มันยึดตัวสักหน่อย คือให้มันแน่นลงไป จะใช้วิธีไหนก็ได้ให้มันแน่นลงไปบางบางคนนะ บางคนบางงานนะเขาเอาดินมาถมกันเป็นปีเลยเขาถมกันเพื่อที่จะให้รอบ รอบฤดูที่ฝนตกมันตกลงมาแล้วมันก็ มัน ซับดินนะให้มันหดตัวให้มันทับกัน ให้มันแน่นน่ะ ให้ดินมันแน่นเป็นปีเลยนะแต่นี้พอถมปุ๊บไม่กี่วันเอา ขุดเตาหม้อแล้ว ขุดเสร็จทำนู่นนี่นั่นลงไปกว้างเท่านู้นเท่านี้บอกว่าเอออยู่ สุดท้ายนะ เห็นไหม มันไม่อยู่พูดพูดเราพูดไม่ได้มันต้องมีวิศวะเข้าไปคำนวณ เห็นนะ จะบอกว่าอ่า โอ้ยไม่เป็นไร แผ่นดินไหวไม่เป็นไรไม่ ไม่ยุบไม่พังไม่ถล่มแน่แผ่นดินไหวไม่เป็นไร วันนี้แค่ฝนตกไม่กี่วันไปแล้ว เอาว่ากันไปอย่างนั้น นั่นก็ออกมาใครที่ อยู่ตรงนั้นก็ช่วยออกมาอธิษฐานกันหน่อยว่าเอออย่าให้แผ่นดินมันทรุดนะปู่นะว่ากันไปอย่างนั้นนะถ้าคิดว่า ศักดิ์สิทธิ์นะเออณเดชน์พูดมีเหตุมีผลมันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ที่คนสร้าง เอาล่ะถ้าเราจะสร้างให้มันดีใช่ไหมเราสร้างให้มันคงทนแข็งแรงมันไม่ใช่อยู่ที่สิ่งที่เราสร้าง ถ้าเราสร้างพญานาคมันไม่ใช่อยู่ที่พญานาคไม่ใช่ มันอยู่ที่คนสร้างมันอยู่ที่ วิศวะที่จะไปสร้างตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีวิศวะใช่ไหมไปคำนวณดูแล้วสร้างอีก น้ำหนักเท่าไหร่เองเนี่ยคือคนนี่แหละคนนี่แหละที่ที่เป็นคนที่คนคนสร้างเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เขาสร้างให้เขา น้ำหนักอะไรให้ balance กันทั้งหมดมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหม แต่ไม่ใช่ ไปบอกโอ้ยนี่สัพพธรรมนี่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ มันก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่า เราต้องสร้างให้เขาแข็งแรงเขาจึงจะศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมเอาว่ากันอย่างนี้ก็ได้ สร้างให้เขาแข็งแรง ปูน น้ำ ผสมกันยังไง balance พอดีกันเขาก็แข็งแรงพอเขาแข็งแรงเขาก็ไม่มีการพังไม่มีการยุบไม่มีอะไร ใช่ไหม เราอยู่ที่เพราะเราเป็นคนทำเขาเราเป็นคนสร้างไม่ใช่เขาเป็นคนสร้างตัวเองเขาสร้างตัวเองไม่ได้ เราเป็นคนทำเขาสร้างเขามันเราสร้างบ้านอ่ะ สร้างบ้านสร้างตัวเองได้สร้างบ้านสร้างสร้างบ้านสร้างบ้านไม่ได้มันต้องคน สร้างบ้าน นายช่างอะไรไปสร้างจ้างช่างยังไงมาสร้างบ้าน เราเป็นคนสร้างเราก็กำหนดว่าจะสร้างยังไงแบบไหน เหมือนพญานาคก็เหมือนกัน ถ้าเราสร้างให้ดีมันก็จะเป็นไงมันก็แข็งแรง ความแข็งแรงมาจากไหนมาจาก ช่างที่สร้างวิศวะที่ไปไปสร้างก่อสร้างเห็นนะ วิศวะก็ไม่มีรับนี่เราไปถามกันไม่รู้ว่าเขาไปถามว่าเออน้ำหนักเป็นไงได้ไหมเขาก็ไปตอบแปะแปะแปะโอ้ยได้แข็งแรงไม่เป็นไร อ่า อ่า ผลฟ้าอ่าไม่เป็นไร อ่าแผ่นดินไหวไม่เป็นไรโอ้แผ่นดินไหวนี่รองรับแผ่นดินไหวเลย โอ้นี่เห็นไหมผลสุดท้าย น่าเด็ดว่าไม่ ไม่น่าโดนทุบ ไม่น่าโดนทุบเพราะว่าถล่มซะก่อน เรื่องเน็ตว่าไปนะก็คุยไปตามเรื่องตามราวนะออกก็แล้วแต่กันว่ากันไป อ่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอามาอีกอีกเรื่องหนึ่ง ก็อยู่ใกล้ๆกัน น่าเด็ดก็คุยไปเลยเรื่องนี้ พักนี้ดังมากข่าวนี้ดังมากเรื่องสร้าง หลังคาของอ่า องค์หลวงพ่อ หลวงพ่อพระพุทธชินราช ที่ว่าสุดเหมือนกันดูที่ โอ้ สุดเหมือนกันครับสุดเหมือนกัน นี่ข่าวออกวันนี้เลยสุดเหมือนกัน โอ้ยน่า แหม ทำไมเขาไม่มี คนมาดูว่ามันเป็นไงการถมดินเนี่ยการถมดินเนี่ยที่ณเดชน์บอกว่ามันต้องมีคนมาคำนวณวิศวะ มันต้องมีแต่ไม่ใช่ว่าเราไป ไปถมดินแล้วก็ไปคือไปทำกันเฉยๆว่าเออพอถมดินปั๊บใช่ไหมตั้งไอ้ที่เรียกสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก่อขึ้นมาเฉยๆแล้วข้างล่างมันไม่ มันมันไม่มั่นคงไงมันต้องมี ตอกเสาเข็มณเดชน์ไม่แน่ใจว่าเขามีเสาเข็มหรือเปล่านะโดยปกติมันต้องมีเสาเข็ม ถูกไหมอย่างน้อยก็ก็ว่ากันไปกี่เสาหนึ่งสองสามสี่เพราะว่า ฐานของพระพุทธชินราชเนี่ยมันไม่ได้กว้างนี่ใช่ไหมมันไม่ได้กว้าง มันแค่ ตอนไหนไม่รู้นะเน็ตไม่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 กล้าเดี๋ยวว่ากล้าผิดแล้วมันว่าถ้าคนผู้ใหญ่ก็มันน่าจะวากว่าความกว้างนะความกว้างความยาวกว้างไปประมาณนั้นหรือวาหรือประมาณเนี้ย อ่าแล้วความสูงเท่าไหร่ก็ ท่วมหัวสักร้อยแปดสิบแล้วก็ว่ากันไป มันต้องคำนวณ พอทำไปทำมานี่ฝนตกแค่เนี่ย แค่ไม่กี่วันเนี่ยเห็นว่าทรุดเอียงจังเห็นก็ว่านะ อ่าณเดชน์ไม่ได้เห็นภาพนะแต่เขาว่าเอียงเอียงแต่นี่ก็กลัวว่าหลังคาจะลงมา เพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักอ่าที่หลังคาเนี่ยมันที่เขาต่อเติมขึ้นมาใหม่ ถ้าไม่ต่อเติมขึ้นมาใหม่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไงนะแต่นี่เขาต่อเติมขึ้นมาที่ว่ามีหมาณเดชน์ก็พูดไปถึงหลังคาที่เขาต่อเติมขึ้นมา ต่อเติมขึ้นมาปั๊บเห็นว่าหลังคาเขาไม่ได้มีเสาหรืออะไรเนี่ยณเดชน์ก็ไม่ได้เห็นนะแต่เห็นเป็นเป็นตัวหลังคาแต่เสาไม่เห็น เสาไม่เห็นว่ามันเขาใช้เสาหรือว่าไปโยงผูกกับอะไรยังไงไม่รู้ แต่เห็นแต่ตัวตัว ตัวที่รองฐานเห็นว่าเอียงแล้ว เอียงแล้วก็เรียกข่าวก็มาว่ากันได้ว่าเออนี่เห็นนะ กูทำอะไรนี่มันต้อง ต้องรอบคอบ ไม่ใช่ว่าวางไม่ใช่เฉยแล้วคิดไปเองว่าเฮ้ย มันต้องอยู่นะ ถมดินขนาดนี้ว่าเออไม่เป็นไรแล้วดินแต่เวลาเห็นไหมเวลาฝนตกน้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะทีนี้ดินที่มัน มันไม่มันไม่แน่นนะมันไม่ก่อตัวกันแน่นนะเพราะตรงข้างล่างมันยังมันมันยังห่างกันอยู่ที่ว่ามันต้องต้องรอให้อย่างน้อยปีหน้าฝนมาสักหน้าหนึ่ง มันจะได้ทรุดลงไปแล้วเราก็ก่อสร้างได้ แต่ต้อง มีเสาเข็มนี่น่าจะเสาเข็มไม่มี เสาเข็มไม่มีเลยทรุดทีนี้เอียงรู้เดี๋ยววันต่อวันน่าจะเห็นภาพออกมา เนี่ยเห็นนะ พอพูดถึง ก็ว่า อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เป็นไง พอสร้างมาแล้ว คนนู้นก็ว่าดีคนนี้พอคนเขาทัก หาว่าไปว่าเขา ทำไมทำไมนะดินทรุดเอาทรุดเอา ว่าไงคุณว่าไงนี่มันทรุดแล้วเนี่ย ทีนี้ไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมเนี่ย แล้วก็หาว่าโทษดินโทษฟ้าอีก จะโทษดินโทษฟ้าอีกว่าถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้ มันก็มีหน้าฝนหน้าแล้งเรื่องปกติ ทีนี้เป็นไงทีนี้ก็ มันต้องต้องช่วยกันนะต้องช่วยพระพุทธชินราชแล้วแหละ ถ้าว่ามันเอียงมากเดี๋ยวจะลงลงมาพอลงมานี่เดี๋ยว อันตรายพระ ถ้าหล่นมาอย่างนั้นต้องหักกัน หักได้อ่ะบอกให้เกิดนี่เสียหายเห็นไหม ความเสียหายได้ โอ้มัน จะพูดจะพูดอะไรเดี๋ยวมันจะพูดอะไรดี เออมันเกิดจากอะไร เนี่ย ความอะไรความ มันเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม โชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยที่ทำไปทำไปทำไมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะปรากฏออกมา จะปรากฏออกมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างเห็นไหม ตั้ง พญานาคพญานาคก็สุดฝั่งนี้ก็ไป อ่าเห็นไหม อิทธิฤทธิ์ทีนี้อิทธิฤทธิ์ไม่รู้เอาอะไรมาช่วยนอกจากเราช่วยกันเองชาวบ้านต้องช่วยกันเองว่าจะทำไงเห็นไหม เนี่ยมาบอกมากล่าวกันนะก็ ไม่ได้ว่าไม่ได้โทษ อ่าไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้โทษว่าเออเป็นยังไงแล้วก็ดูกัน ดูกันว่ามัน คนที่ไปทำมันทำไมมันไม่คิดไม่อะไรบ้างนี่หลังคานี่เขาบอกว่าอย่าต่อเติมนี่ไปต่อเติมมาเลยว่ามันหลังคานี่มันจะทรุดมันจะปลิวมันต้องเห็นว่าระวังเรื่องการปลิวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจับ สีด้านนี่กี่ด้านที่จับไม่รู้ว่ามีเสามันแข็งแรงกว่าที่เขาจับทำเป็นเป็นหลังคานะ ที่เขาต่อเติมขึ้นมาใหม่ ก็ไปต่อเติมขึ้นอีกด้วย ถ้าไม่มีหลังคาก็ไม่รู้นะมันอาจจะเกิดความทรุดมันทรุดอยู่แล้วแหละถ้ามันทรุดมันต้องทรุด นี่นะ เนี่ย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นะ เวลาคุยเวลาพูดก็โอ้ยดีทุกอย่างใครว่าไม่ได้ใครเตะไม่ได้ นี่มันเป็นการพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ในตัวของมันเองว่าเป็นยังไงว่าผิดหรือถูก คนมีบุญนะมันนี่สร้างได้ทำได้อย่างพญานาคเนี่ยเขาบอกว่าต้องไปสร้างที่วัด อ่า ก็มีคนที่ศรัทธาทางฝั่งอีสานนะที่ไม่ว่ากันนะ ก็มีพญานาคพญานาคในหลายวัดหลายแห่งก็มีกันแต่เขาอ่าเขาจะไปอยู่ไปสร้างกันไว้ที่วัด ส่วนใหญ่จะไว้ที่วัดทั้งนั้นแหละจะไม่มีที่ออกมาอยู่ในที่ที่ที่เป็นบ้านนะที่บ้านเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนอย่างเนี้ยออกมาอยู่ตามตามบ้านคนมันไม่มี นะที่เราไปเห็นมันวัดทั้งนั้นแหละนี่เขาไปอยู่ให้เขาไปอยู่ตรงนั้นแหละมันจะปลอดภัยเห็นไหมดินเลยอะไรมันก็ไม่มีเราไปดูฝนตกฟ้าร้องไงก็ก็ไม่ทรุดไม่อะไรก็ทำแข็งแรงทีนี้พอมาปั๊บนี่เราก็ไม่รู้ มันทรุดอ่ะดินมันทรุดอ่ะ ดินมันไม่แน่นเห็นไหม แล้วมาพระพุทธชินราชอีกเห็นไหมสองสองเรื่องเลยทีนี้มาพระพุทธชินราชอีกต่อเรื่องกันไปเลย ทีนี้โอ้ไม่รู้อะไรต่อเลย เต็มไปหมด แล้วถามว่า ไม่ไม่รู้ว่ามีบุญหรือไม่มีบุญก็ก็ไม่รู้นะก็ว่าไป เนี่ยเด็กก็มาบอกมากล่าวกันนะ มาบอกมากล่าวกัน ก็มีหลายเรื่องเรื่องภาษีภาษีอีกอ๋อนี่ นะ ลุงมีเรื่องภาษีอีกนะเห็นเขาเรื่องกันเยอะเลยเสียภาษีกันเท่าไหร่ไม่รู้นะนายไม่รู้เสียภาษีเห็นว่าเป็นแสนนะห้าหกแสนนะบอกนี่ ก็ต้องให้เขาตรวจสอบว่าเสียกันหรือยังยังไง <laughs> หรือไม่เสียนี่ก็นี่ก็อีกเรื่องที่เข้ามาเรื่องภาษี เออเรื่องภาษีก็เข้ามาอีก ถ้าเรามีเงินนะไปเสียเสียเลยไปเสียเสียถ้าไว้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่เสียเนี่ยเดี๋ยวยุ่งเลยเดี๋ยวถ้าเกิดก็เก็บภาษีย้อนหลังในตอนที่เราไม่มีเงินยุ่งเลยบอกให้ ละล้มเป็นคนล้มละลายเลยอ พอมีเงินนะอย่าไปเสียดายเงินนะอย่าไปเสียดาย อย่าไปไปเสียภาษีเล็กๆน้อยๆถือว่าเห็นเฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยนะเด็กไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนั้น เงินห้าแสนถือว่าเยอะนะสำหรับณเดชน์แต่นี่คือเงินที่เสียภาษีนะถ้าเสียภาษีห้าแสนนี่แสดงว่ารายได้ไม่น้อยเลย ไม่ใช่ล้านสองล้านเยอะเยอะไม่รู้นะก็ไม่รู้นะสร้างกันมา <laughs> ไม่รู้จะสร้างกันมาอย่างสร้างมายังไงก็ไม่รู้นะก็ มีเงินเยอะก็ก็ดีนะแต่ต้องทำให้ถูกต้อง เออ ต้องทำให้ถูกต้องนี่ก็เห็นว่าเนี่ยเขาในโซเชียลเพจบางเพจเขาก็ให้ ถามไปถึงสรรพากรช่วยตรวจสอบหน่อย <laughs> ช่วยตรวจสอบหน่อยเรื่องนี้ ที่มีข่าวที่ว่า เข้ามา เยอะแยะอย่างนี้ข่าวเข้ามาเยอะมากเนี่ยข่าวเข้ามาเยอะมากแล้วเดือนหน้านี้นะเห็นว่า โอ้ยิ่งถ้าเขาตำรวจตำรวจประกาศปั๊บ ออกหมายจับปุ๊บเนี่ยโอ้โห ถูกหวยเลยแล้ว เหมือนณเดชน์พูดเลยนะเขาไปรอแล้วนักข่าวไปรอแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาก็เงียบกันอยู่เงียบกันอยู่ก็ก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไปเรื่องนั้นว่ากันไป เอาแล้วว่ากันไป <laughs> จะไปทำบุญที่ไหนก็เออนี่ก็ที่ไปเนี่ยเห็นว่าที่ออกไปจากบ้านเนี่ยอ่า หมอปลามาเนี่ยหมอปลามาไม่อยู่ไม่ไม่กล้าสู้หน้าเราไม่กล้าสู้หน้ามัน ทำไมไม่กล้าสู้หน้านี่มันเด็ดว่าถ้าว่า หมอปลามาณเดชน์ณเดชน์ไม่ไปไหนเลย <laughs> นั่งรอเลยเตรียมกับข้าวอาหารไว้เออนี่ไม่รอมันเป็นไงเออมาดูนี่ว่ามันเป็นยังไงเข้ามาเนี่ยเห็นว่าไปไปอะไรไปท้าเขาหรือยังไงไม่รู้ภายในห้าวันเนี่ยแกมาเร็วอยู่ด้วยงั้นนะเออก็ว่าไปอย่างนั้นมันก็ ไปเลยไม่อยู่บอกไปธุระที่วัดอะไรไม่รู้เออก็ว่ากันไป โอ้ ไอ ไอ้สั้น ไอ้สั้นทำไมเขาเรียกไอ้สั้นเหรอ ไอ้สั้นไอ้ขาสั้น ขาสั้นก็ไปแต่เลยเปิดเผยไม่รู้ไปไหนน่าจะอยู่แต่วัดน่าจะหลบๆไปก่อนไม่รู้นะเด็ดว่านะ เออปากดีนะ ปากดีคนปากดีอ่ะต้องอยู่อย่าไปไหนไม่ต้องไปเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาคุยกันเออใครยังจะทำอะไรอ่าเขาไม่ทำหรอก กลัวไปเองอ่ะ กลัวรู้ใช่ไหมมีความผิดทำผิดเลยทำผิดไว้ ไม่ใช่ว่าเขาจะไปหาเรื่องเลยไม่ใช่ เขาก็ไปธุระอะไร น่าหมอปลาเขาไปเออไม่ต้องหนีหนีทำไมอ่ะ เนี่ยข่าวณเดชน์ออกมา คุยมาเล่า เออณเดชน์ไปไหนณเดชน์ไม่มีความผิดนะไม่ต้องกลัวใคร ไปมาหาสู่ก็เออแล้วก็อยู่ปกติไม่ต้องเที่ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่าไปลืมตัว คุณเราลืมตัว ต้องนึกให้ดีนึกให้ดีลืมตัวแล้วลืมลืมตัวหรือเปล่า เออณเดชน์ก็พูดผิดพูดถูก ลืมตัวหรือเปล่าอ่า เมื่อก่อนเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง เมื่อก่อนนี่เข้าได้พูดได้คุยได้เดี๋ยวนี้โอ้ต้องติดประตูบ้านอ่ะถ้าไม่รับไม่ได้รับอนุญาต ห้ามถ่ายอะไรดูเห็นไหมมันผิดไป กับแม่มันผิดผิดไปคนละคนเลยอ่ะ บ้านณเดชน์นี่มาเลยครับบ้านณเดชน์ใครจะมาถ่ายได้มาเลยณเดชน์ต้อนรับทุกคนแล้วไม่ปิดจะไม่ปิดบอกว่าเฮ้ย ไม่อนุญาตให้ ถ้าจะถ่ายต้องขออนุญาตก่อนไม่ต้องถ้ามาบ้านณเดชน์นะนี่ปิดทุกมันแปลก แปลกมากคนนี่เขาเรียกคนลืมตัว ถ้าไม่มีความผิด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนี่ไม่ต้องกลัวถ้าไม่มีความผิดไม่ต้องกลัวแต่ไม่รู้ว่าเขาเขาเขาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่อย่างนี้ก็ต้องมีอะไรบางอย่าง นี่ก็คุยกันนะ คุยกัน แม่เป็นไปได้ พอหมอปลาไปไปเลยไม่อยู่บอกว่ามีธุระรู้ว่าบอกไปตั้งแต่เช้า ทำไมไม่อยู่เจอสักทีนานๆเจอสักทีนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงกันนะเคยรู้จักเคยช่วยเหลือกันน่าจะอยู่พบแกหน่อยนะประมาณนั้นเนี่ยนะ ไอ้ขาสั้นมันก็ อยู่เจอไม่ได้เป็นไรไปเจอคุยหน่อยนานๆเจอหมอใครได้พบหมอปลาเจอหมอปลาถือว่าบุญนะเป็นบุญนะบอกให้ <laughs> ไม่เออ บางคนยังไม่ได้เจอเหมือนณเดชน์เนี่ยณเดชน์ไม่ได้เจอเลยหมอปลาเนี่ยเออนะแกมีโอกาสได้เจอเลย มึงยังมีโอกาสได้เจอแล้วมึงไม่อยู่ถือว่ามึงไม่มีบุญอ่ะอ่า หมอปลาไปแล้วมึงหนีหนีไปไหนอ่ะ หนีไปไหนถ้ามึงอยู่ถือว่ามึงมีบุญว่ามึงเจอได้เจอหมอปลาบอกให้ <laughs> ได้เจอหมอปลาได้เจอพี่อุอ่าได้เจออ่าคุณน้ำฟ้าเนี่ยได้เจออ่า หลวงพี่อ่าหลวงพี่ไพวันเนี่ยอ่าหลวงพี่พระมหาไพวันอ่า ถือว่ามีบุญนะสามสี่ห้าคนนี้ผมผมบอกให้เออเดี๋ยวบอกให้ กี่คนอ่ะหนึ่ง สอง สามสี่สามสี่คนนี้อ่าถ้าได้เจอนะบอกให้ มีบุญ ที่หนีดูที่คนคนดีๆไปหาหนีแปลก เป็นอะไรที่แปลก ก็มาคุยมาเล่ามาเล่ากันอ๋อเดี๋ยวไหนๆก็นั้นตรงนี้แล้วฝากฝากน้องน้องด้วยน้องที่ว่า เขา อ่าให้ฝากช่องกันนะไหนๆก็ณเดชน์ก็อยากจะ พยายามพันให้เขาหน่อยก็ณเดชน์ก็พูดรอบเดียว รอบเดียวอ่า เนี่ยก่อนจากกันก็ฝากฝากช่องของ ชาเมลนะชาเมล ชาโนชาแนลอุ้ยณเดชน์ภาษาอังกฤษแกก็เขียนภาษาไทยณเดชน์พอพูดแล้วมันมันไม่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 ค่อยซัดอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยชัดเออถ้าเป็นภาษาไทยชัดๆแล้วมันจะดีหน่อยเออน่ะเอาก็ไม่ว่ากันน้อง ยาเมล ชาแนลเอาเอากันไป <laughs> ว่าน่ะแล้วก็อ่าน้อง น้ำฟ้าการะเกดน่ะนี่ฝากไว้ ฝากไว้ด้วยอ่าพักพวกกันอ่า ก็ติดตามน้องด้วยไปดูไปดูไปช่วยช่วยเขาหน่อยช่วยช่วยเขาหน่อยอ่าให้ผ่านเหมือนณเดชน์ในพูดนั่นแหละให้ผ่านกดเขาได้ไปก่อนนะคนดู หนึ่งพันคนและไอ้ชั่วโมงก็ค่อยมาว่ากันนะช่วยน้องๆกันหน่อยนะครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชมอ่าฟังฟังณเดชน์ถ้าผิดพลาดประการใดณเดชน์ก็ขอไปด้วยถ้าพูดหยาบคายอะไรก็ณเดชน์ก็ขอไปด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ